นั่งเรือไปอูบินเต่าค่ะ 等一下，等先。
นั่งไหนตั้งหน้าตั้งหลัง
หืมนั่งหน้าก็ได้นั่งหน้าเนี่ยก็ได้นั่งก็ได้
ใช่ได้เหรอ
โอ้นั่งหน้านะเป็นเป็น โอ้ นั่งเรือแล้ว เนี่ยเนี่ยเป็นเป็นเป็นเจ้า เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยจะเป็นเป็น คนละสี่เหรียญค่ะ
ไม่แย่งกันออกตั้ง
หืม คนละสี่เหรียญ ดู เนี่ยคนละสี่เหรียญ
แอนคนนั้นนี่เขาก็ชอบใช้เงินน่ะนะแมงอันเอ็น มา คนมาเล่นน่ะเนาะ
อืม
ชอบใช้เงิน
ออกแล้วค่ะ เสียงดังหน่อยนะ ฮะ เก้าโมงเช้า ถึงแล้วค่ะ อูบินเต่า อูบีไอแลนด์ค่ะ ถึงแล้ว นั่งเรือมาห้านาที ก็กลับแล้ว ถึงแล้วค่ะ
กับ ครับเดี๋ยวก๊อกน้ำไม่ค่อยเออโอเคโอเคกันเด็ด
โอ้โหเก่งเก่ง ถึงแล้วบ๊ายบาย โอเค เดินเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเราจะไปเช่าจักรยานกันค่ะ ที่นี่เป็นเกาะ มีธรรมชาติเยอะแยะให้ดู นี่ทางเข้า โอ้หินลูกใหญ่ๆ ถึงแล้วค่ะทางเข้า Welcome to Palau Ubin ถึงแล้วค่ะ เห็นไหมคะป้าย Welcome to Palau Ubin เป็นเกาะนะคะ นี่ทางเข้าค่ะ เป็นหมู่บ้านเก่าค่ะ เห็นไหมคะที่นู่นจะมีที่เช่าไบซิเคิล เดี๋ยวเรามาดูที่นี่กันค่ะ นี่คือป้าย มีน้องหมาด้วย เราจะนั่งแท็กซี่ แท็กซี่หรือแวนเที่ยวข้างในก็ได้ค่ะ ข้างในมีวัดไทยด้วยนะคะ แต่ไม่รู้จะไปถึงไหม อยู่ข้างในที่นู่น ที่นี่เช่า เช่าจักรยานค่ะ ฮะ มาเอาอันใหญ่เอาอันน้อย ต้องค่อยๆขี่นะ
ใหญ่ไปนะ
อืม นาน่าก็เสียวๆก็
น้อยลงไปค่ะน้อง
ฮะ
นี่ก็ได้มีหมูเอีย
มันเป็น นี่โอ้ขี่จังอะ
ถามมันไปหือ
怎么样认识啊？怎么样？一个多少啊？
这个 ten dollar。
Ten dollar。几啊？多久啊？
六点。Hello，
哦。
试一下，
น้องมาเอาใหญ่ปีน้องเอาน้อยๆเนาะน้องบัดจัง
น้องพอตั้งหน้าตั้งงามน่ะ
อ่าโอเคนะ เดี๋ยวไปดูอีกร้านหนึ่งค่ะ สิบเหรียญ
หกโมง
หกโมงเย็นถึงหกโมงเย็นค่ะ เช่าไบสเกอร์
นี่ก็ได้แล้วนี่กันมาอยู่โต๊ะรถ
น้องปีจังก็น้องบัดจังนะ ฮะว่าซินเซอร์
这个蛮新的啦，还没租过的。
ฮะ
要吗？来了了，点了。
เอากะ
来，
เอากะ
来，
น้องมาเอาอันใหญ่อะน้องเอาน้อย
这个有那个
也有换牙的。
นี่เอานี่
要不要低一点？
我要低一点，这个我可以吗？
可以可以。
我的这个， <laughs> 因为我我我的
来这样这样
我的
哇
我可以做高做低哈。
OK，我跟你讲啊，你下山坡要按两个不对，不要按那个，按一个你按到后面，按到前面，两个一起按。你走的时候哦，好像你踢下面那不一样的，它这里一个窿，你要
要要
两个啊，我跟你讲，你走的这个要踢起来，你踢下面那不一样的，踢这个窿。
哦，
OK，来，然后拿一个比较低的给你，两个不对一起。
我是这个了。
OK，
我这个
来，要不要高一点？
啊？
高一点。
我我是跟
啊，
我借他一个弄过来。
来，美女。
弄过来。
你你低点，不，那个低也不好大嘞。
嗯。
ได้อยู่ได้อยู่
啊，这样刚好。
OK 啦。
อ่ะวิน่ามา อันนี้ก็หน้าหนามได้แข่งนะ
这样小个。
这ใส่那个，对，不ได้หน้านี่มันได้ไปโดนได้นะ
你下山坡两个不对一起按哦。
要两个哈。
两个一起按。
慢慢
两个一起按不会错的，你因为你按到。
ไปต่อ เนาะ สบายขนาดอู้ตรงนั้นก็เป็นทะเลลงไปไหม ลงไปแป๊บนึงไปเอากระเป๋าไปด้วยดิ ก็หายอย่างใช่ ของมาเอาแหละนี่ของกระเป๋าด้วยไปเราไปดูทะเลตรงนี้ปะ ขี่จักรยานมันถ่ายไม่ได้ค่ะ นี่ทะเลอ๋อมีคนมาแคมปิ้งด้วยเจ้เนี่ย เนี่ย แคมปิ้งตรงนี้นะ เนี่ย เนี่ย แคมปิ้งกางเต็นท์ตรงนี้นะ เขาให้กางเต็นท์ที่กางเต็นท์ด้วยเจ๊เนี่ย ทะเล ทะเลก็มีชีวิตโอ้นั่นกวงล่อกวงลัดไปอยู่พุ่นน่ะ มาดูโอ้ยมีต้นตะไคร้ตะไคร้ด้วยเจ๊ ต้นตะไคร้ว่าอย่างญี่ปุ่นน่ะ เนี่ยเออใจกะ มีหมูปลาด้วยนะ ต้นอะไรต้นตะไคร้ใช่ไหม ไม่ใช่เนาะ ใช่กะ โอ้ นั่นก็ต้นไทรหอมแล้วมันก็ ใช่ ทะเลค่ะ โอ้มีโขดหินเจ๊มาดูตรงนี้เจ๊นี่นี่มีโขดหินด้วย เขาเลี้ยงปลา โอ้เย็นเย็น โอเคเรากลับเป็นจักรยานกันต่อ ฮะ ว่าจะพักกินน้ำมะพร้าว เขายังไม่เปิดค่ะ อุ้ยมีปลาด้วย
ปลาไซลิน
แต่ก็น่าจะมีมะพร้าวมันก็เจ๊แบบแบบเดี๋ยวนี้เปิดบ้านนี้เนาะ โอ้ยปลา โอ้ยปลาเนี่ยเนี่ย ปลาป่าเจ๊หันก็ นี่เป็นอย่างห้องน้ำกะ อ่า ก็มีคนมานั่งพัก ห้องน้ำ เจ๊ ดูห้องน้ำ ห้องน้ำเหมือนบ้านเราเนี่ย
ลงน้ำตัวตรงจังไปขึ้นปลา
ที่นี่ เออ ห้องน้ำธรรมชาติ อุ้ยมีปลาด้วย น้ำมันลงน้ำป่าน้ำพุ เดี๋ยว มีรอยคนลงไปตรงนี้ น้ำพุธรรมชาติค่ะ ไม่มีอะไรน่าสนใจ เดินออกมากินน้ำก่อน จริงๆต้องกินน้ำมะพร้าวแต่ไม่มีน้ำมะพร้าว ดู
หอมหอมพอเย็น
ลูก ดูเจรีเล็กเล็ก โทรหาใคร อ๋อ ก็น่าจังอ่ะใช่นั่น เดินฮอนก่อน ลูกเจ้าของร้านมั้งนั่น จักรยาน
ฮัลโหลสมาธิตาเจ อ๋อวัสกุชิ
ไปค่ะ โอ้ ขี่รถจักรยานกัน หยุดพักเหนื่อยกันค่ะ ขึ้นเนินมา วันนี้อากาศดีดี
ในสวนท่านที่เออเนี่ยในเนี่ยเนาะ
ไหน
เอ๊ะ ต้นนี้หัวต้นไหนนะข้างหน้าคนลง เป็นสวนนะพี่หันอ่ะหญ้าหญ้า
ปลูกอะ
วางไว้เนี่ยครับ
โอ้ มืดใช่ <laughs> พักเหนื่อยก่อน วัดไทยค่ะ วัดไทยอยู่ที่เกาะอูบิ เมื่อก่อนวัดนี้วัดใหญ่นะแต่ตอนนี้ เขารื้อไปแล้วเป็นวัดเล็กๆอย่างนี้เอง เนี่ย เมื่อก่อนใหญ่นะมีเป็น โบสถ์เป็นอะไรเนี่ย แต่ตอนนี้เขารื้อไปแล้ว หืมนี่มีพระธาตุเนี่ยนะ เนี่ย
นี่เข้าตัง เข้าได้
เข้าไปไหมนะ
เข้าได้
หืม เหลือแต่เจดีย์เหลือแต่ฐานมันค่ะ เมื่อก่อนมียังมีโบสถ์มีอะไรนะ แต่ตอนนี้เขารื้อไปหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ เนี่ย ต้องมีคนอยู่นะ สาธุ ตรงนี้คงจะเป็นส่วนของวัดไทยมีเจดีย์ ดูน้องมาใส่แม่ ฮะ จะว่าวัดอินเดียหรือวัดไทย จำได้ว่าเมื่อก่อนเป็นวัดไทยนะ เสียงคน จะก็คงจะมีคนแหละทำอะไร โอเคเดี๋ยวเราไปต่อละ ที่นี่เป็นเกาะนะคะ โอเคไปเลย
เดี๋ยว
ไปเลยโอ้
ให้เขานั่นไป
Let's go ไปเลย
โอ้บ้านนังกองรถกองแก่กองว่าเขาละ
โอ้ รถเนี่ย <laughs>
เอ้ยไปนะ
ไปเลย คืนรถจักรยานแล้วค่ะ จะกลับบ้านแล้วยังไม่กลับอ่ะ <laughs> กลับยังไม่กลับ ตอนนี้จะออกไปเดินเดินแป๊บนึง จักรยาน เราไปเดินเดินนู่น
เอานี่นะออกจริงจริงเนาะ
หืม
เนาะ
ต้มเปล่านี่นะ
ตัวอันเนี้ยเขาปลูกเขาอันนี้คือมันออกจริงจริงแยกออกเนี่ยเนาะ
เออนี่นะตัดกัน
พอจะเนี่ยเป็นจริงจริง
อืม
นี่เข้าเข้าเข้า
ห้องน้ำอยู่ปุ่นนะ โอ้ยอดมันนะ
อันนี้ขอตัดให้มันเป็นคุมบ่ให้มันนั่นนั่นตัดกิ่งตัดหยัง
อืม เท่าแล้วเนี่ยนี่เก้าขามนี่
โอ้เหมือนแล้วพอน้องพอหักมัน
อืม ดู
เป็นร้อยกว่าปีเป็นกับพันปี
เข้าประคามพันปีเนี่ยนี่ เนาะ
สองหลายร้อยปีพอตั้งหักมันน่ะเนาะ
เออ อืม เฮ้ยจริงๆเขามาตั้งนี่ก็ได้นะเจ้าห้องมานี่นะเจ้ เอาเป็นอย่างคนน่ะสุดปะนะ เออ คืนจักรยานแล้ว ห้องขนาดเนาะ Have a nice day เดี๋ยวก่อนเขามีเวลา อ่าตั้งกล้อง
โอ้น้ำทะเลขึ้นแล้ววัน